ฟาบริซิโอ โรมาโนออกเผยปลายทางแห่งใหม่ซาดิโอ มาเนปีกชาวเซเนกัลหลังหมดอนาคตกับบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมเมืองเบียร์ เรียกได้ว่าสอหลุดพ้นบ่วงกำฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อสุดแม่นแห่งตลาดซื้อขายนักเตะออกมาเผยปลายทางแห่งใหม่ซาดิโอ มาเนปีกชาวเซเนกัลหลังหมดอนาคตกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจแห่งบุนเดสลีกาเยอรมนีนั่นคือลีกของประเทศซาอุดีอาระเบียนั่นเอง เป็นที่เข้าใจกันว่าซาดิโอ มาเนเพิ่งย้ายจากหงส์แดงลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อฤดูกาล 2022-23 ที่ผ่านมา แต่ทว่าตัวเขาประสบปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่น ที่ไม่อาจเค้นฟอร์มเก่ง ได้เท่าที่ถูกคาดหวังเอาไว้จนทำได้แค่ 12 ประตู 5 แอสซิสต์จาก 38 นัดทุกรายการแถม ยังไปประเคนมาใส่เลรอยซาเนแข้งเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเจ้าถิ่นที่นั่นจนทำให้สถานการณ์เลวร้ายเข้าไปใหญ่ จนถูกโหวตให้เป็นแข้งที่ล้มเหลวของลีกในปีที่ผ่านมาทำให้มีกระแสข่าวว่าตัวเขาจะถูกเลหลังออกจากทีม ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแข้งวัย 31 ปีรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกของประเทศซาอุดีอาระเบีย ที่ตอนนี้กำลังดาหน้าดูสตาร์ดังระดับโลกไปร่วมทีมหลายคนอาทิคริสเตียโน โรนัลโดที่นำร่องไปก่อนใคร เพื่อนนอกจากนี้ยังมีคาริมเบนเซม่า รูเบนเนเวส